สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือ ผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมังกรนะครับผม ในเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมก็ เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับไพ่ที่จับได้สำหรับชาวราศีมังกรในครั้งนี้คือไพ่ห้าไม้เท้านะครับผมก็ไพ่ห้าไม้เท้าบ่งบอกถึงอะไร ก็บ่งบอกถึง ดวงชะตาพื้นดวงของชาวราศีมังกรและอดีตที่ผ่านมาเช่นเคยนะครับผม ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ ดวงชะตาพื้นดวงก่อนแล้วค่อยไปอดีตนะครับผม ดวงชะตาพื้นดวงใบนี้ตอบว่าอะไรบ้าง ดวงชะตาพื้นดวงก็จะพูดคร่าวๆนะครับผมว่า ราศีมังกรเนี่ยคุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการทะเลาะ ทะเลาะคืออะไรก็คือเราจะทายอย่างเดียวว่าทะเลาะไม่ได้ เราต้องบอกว่า การฟันฝ่าอุปสรรค การฟันฝ่าอุปสรรคหมายถึงว่าอาจจะมีการต่อสู้ดิ้นรนหรือการพยายามอะไรบางอย่างด้วยความพยายามอย่างหนัก ซึ่งอาจจะเป็นตอนต้นชีวิตของชาวราศีมังกรก็ได้ หรือบางทีการที่ชาวราศีมังกรจะทำอะไรสักอย่างให้ลุล่วงไปได้เนี่ย มันอาจจะต้องเผชิญด้วยความเผชิญอะไรต่างๆด้วยความยากลำบาก มันถึงจะฝ่าฟันไปได้ก็คือเป็นคนที่ มีเป้าหมายมีโฟกัสชัดเจน แล้วก็คิดใหญ่ บางคนอาจจะไม่ได้คิดใหญ่มาก แต่ก็ต้องตั้งอะไรที่มันแบบว่าไม่ได้เล็กๆน้อยๆหวังอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นคนหวังเล็กน้อยอ่ะก็คือหมายถึงว่าตั้งอะไรที่มันชัดเจนมีโฟกัสที่มันแบบว่า จับให้ได้อ่ะจับให้ได้แล้วก็แบบไม่ได้คิดแค่เล็กๆหรอกยังไงก็ต้องมีเป้าหมายใหญ่ เช่นบางคนอาจจะคิดแค่บอกว่าเฮ้ยมีแค่แสนหนึ่งหรือมีแค่ห้าหมื่นหรืออาจจะมีแค่แบบ ขอเพียงไม่กี่บาทก็อยู่ได้แล้ว แต่ราศีมังกรอาจจะคิดว่าต้องมีเกินล้านหรือว่าอันนี้จะไม่ใช่ทุกคนนะ อาจจะมีเกินล้านอาจจะมีสักสิบล้านยี่สิบล้านหรือมากกว่านั้น ต้องอยู่ให้ได้ต้องอาจจะมีเป้าหมายโฟกัสที่มันมากเกินไม่ใช่มากเกินคือมีเป้าหมายโฟกัสที่มันแบบ พอสมควรหรืออาจจะแบบว่าไว้ใหญ่อะหรืออาจจะมี เพื่อมวลชน หรืออาจจะแบบว่า ตั้งเป้าหมายเพื่อความยิ่งใหญ่ของ โลกใบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะไม่ได้คิดเล็กหรอกใช้คำนี้ก็การสรุปว่าไม่ได้คิดเล็ก เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเมื่อคุณคิดใหญ่ อุปสรรคมันต้องตามมาหรือคุณคิดอะไรที่มันแหวกแนวแหวกโลกไป อุปสรรคมันต้องตามมาหาคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นถามว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดตั้งแต่ตอนโตหรอกแต่มันคุณคิดตั้งแต่เล็กๆแล้วคุณคิดตั้งแต่ยังตอนที่คุณยังไม่กี่ขวบคุณก็มีความคิดที่เหนือชั้นไปกว่าคนคนอื่น และอย่างหนึ่งผมจะบอกว่าเรื่องรูปร่างลักษณะของชาวราศีมังกรส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ราศีมังกรมักจะหน้าตาดีนะผมพูดได้เลยว่ามักจะหน้าตาดีมักจะมีรูปร่างที่มัน ดูดีกว่าคนอื่นและราศีมังกรก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เหมือนกับถูกส่งมาเกิดเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นถามว่าบางทีราศีมังกรมักจะเป็นคนดังก็เป็นไปได้แต่ไม่บางคนถ้าไม่ได้เป็นคนดังก็อาจจะเป็นคนที่ชอบปิดบังตัวเองหรือปิดทองหลังพระไม่ค่อยชอบแสดงไม่ชอบชอบโชว์ออฟเท่าไหร่ แต่ถามว่าทำไมถึงเป็นคนดัง เพราะว่าไม่ได้เป็นคนดังแบบที่หลายคนจะเป็นคนดังนะถ้าเกิดราศีมังกรคนนั้นดวงดีจริงๆ คนนั้นจะเป็นคนดังระดับเปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนแปลงโลกหรือบางคนก็จะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อ ใจของหลายๆคนได้เลยนะครับผมนี่คือสภาวะของชาวราศีมังกรและผมจะบอกว่าอย่างที่ผมบอกแล้วว่า ตอนเป็นเด็กเนี่ยไม่ได้สบายแน่นอนยังไงคุณก็ต้องมีความคิดที่ต้องผิดแผกแตกแยกกับพี่น้องหรือมีความคิดที่ไม่เหมือนใครแต่โตขึ้นมาคุณจะสบายโตขึ้นมาคุณจะสามารถ ปกครองตัวเองได้หรือบางคนก็อาจจะปกครองหมู่คนจำนวนมากเป็นแสงสว่างเป็นดาราเป็น สตาร์หรือบางคนก็เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นไอดอลไอดอลนี่ก็หลายหลายรูปแบบนะเป็นเช่นไอดอลทางด้านธุรกิจไอดอลทางด้านสื่อมวลชนหรือบางคนก็เป็นไอดอลทางด้านการตลาดดาราอะไรพวกนี้ได้หลายแบบผมก็ไม่รู้ศัพท์เหมือนกันแต่ว่าก็สามารถเป็นไอดอลเป็นแสงสว่างให้กับหลายๆคนได้นะครับผม เพราะฉะนั้นใบนี้ก็คือเริ่มต้นชีวิตหรืออดีตที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาก็เริ่มเข้าสู่อดีตที่ผ่านมานะเพิ่มจากพื้นดวงไปแล้วก็อดีตที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่ต้นชีวิตเลยก็คือ ต้นชีวิตคุณยังไงคุณก็ต้องมีปัญหาแน่นอนอ่ะก็คือคุณต้องมีปัญหาแน่นอนมีปัญหากับพี่น้องต่อให้คุณจะเกิดมาในครอบครัวรวยคุณก็ต้องมีปัญหากับคนนู้นคนนี้คนนั้นเพราะความคิดที่แตกแยกไม่เหมือนใครหรือกับพี่น้องนะครับผม เพราะฉะนั้นไพ่ใบเนี้ย อ่าไพ่ใบเนี้ยก็คือ ถ้าเร็วๆนี้เช่นนี่เดือนกรกฎาแล้วมิถุนากรกฎาสิงหา คุณจะเจอกับอะไรเอ้ยไม่ใช่คือถ้าก่อนหน้าเดือนกรกฎากรกฎานะเช่นมิถุนาหรือบางทีก็เป็นก่อนหน้ามิถุนาก็คือก่อนที่จะถึงเดือนกรกฎาไม่นานมานี้สักสองสามเดือน คุณอาจจะมีความที่ อยากจะพัฒนาตัวเองหรืออาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณ เช่นคุณอยากจะทำสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะความกระตือรือร้นของชาวราศีมังกรและความที่คุณคิดอะไรไม่เหมือนใครความที่มีความ เรียกว่าความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีมีความเก่งกาจในด้านเทคโนโลยีหรือคิดอะไรไม่เหมือนใคร คุณจะมีอุปสรรคเข้ามาหาคุณแน่นอนและบ่งบอกถึงช่วงนี้คุณจะมี คู่แข่งเยอะ ช่วงนี้ก็คือที่ผ่านมานะอาจจะมีคู่แข่งเยอะมีปัญหาเข้ามาหาคุณเพราะไพ่ใบนี้มันแสดงถึงปัญหาและอุปสรรค ยังไงก็ต้องเข้ามาหาคุณแน่นอน นะครับผม อ่าผมไปเร็วเลยนะไพ่ใบนี้ก็คือ Emperor ไอ้ Empress Empress ก็คือ ดวงดาวราชินี ดวงดาวราชินีคืออะไรดวงดาวราชินีบ่งบอกถึงในช่วงปัจจุบัน ปัจจุบันนะครับผมปัจจุบันก็คือหมายถึงว่า เอ่อช่วงเดือนเนี้ยก็คือเดือนกรกฎาหรือบางทีอาจจะเป็นเดือนก่อนเดือนกรกฎาแล้วก็เดือนสิงหาก็คือสามเดือนเพราะไพ่ยิปซีบ่งบอกถึงสามเดือนนะครับผม ก็บ่งบอกว่า อะไรก็คือหมายถึงว่า ช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีเจ้านายผู้หญิงอุปถัมภ์คุณก็ได้ถ้าหากคุณเป็นผู้ชาย นะครับผมหรือบางคนถ้าเป็นผู้หญิงคุณอาจถ้าผู้หญิงนี่กลับกันเลยนะผู้หญิงคุณจะมีอำนาจเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถ แต่ใบไพ่ใบนี้ไม่ใช่หมายถึงคุณจะลงมือทำด้วยตัวเองหมายถึงคุณเป็นเจ้านายคนบางคนอาจจะเป็นดวงถึงกระทั่งคุณหญิงนะครับผมหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในบ้านเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถผู้หญิงเก่งหรือถ้าบางคนมาถึงจุดของต้องดูด้วยว่าเขาอายุเท่าไหร่ถ้าเกิดบางคนที่มาถึงจุดที่เขาจะแต่งงานแล้วคนคนนั้นเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเป็นคุณนายนั่งชี้นิ้วสั่งต้องดูอายุด้วยนะ ถ้าเกิดเพราะว่าผมทำนายโดยรวมนะครับการทำนายไพ่ซีแบบนี้เป็นการทำนายโดยรวมแต่ละคนมาหลายดวงหลายแบบหลายลักษณะหลายอายุหลายเผ่าพันธุ์หลายอะไรต้องดูเชื้อชาติดูอะไรมันต้องมีหลายรูปแบบลักษณะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการทำนายหยาบๆโดยรวมนะครับผมผมแจ้งแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าเนี่ย หมายถึงถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิง ชาวราศีมังกรคุณจะเป็นผู้หญิงที่เก่ง มีไอเดียมีความคิดมีความมั่งคั่งร่ำรวยมีความอุดมสมบูรณ์เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกร แต่ถ้าเรามาเพื่อดูพื้นดวงยังไงคุณก็ไม่ได้ชีวิตโดยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่ต้นแน่นอนแต่ถ้าเกิดหากใครแต่งงานแล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับผมสำหรับพื้นดวงปัจจุบัน คือมีความสุขมีความอิ่มเอม เนี่ยหมายถึงการตั้งครรภ์ได้ด้วยก็ต้องดูด้วยว่าคนนั้นแต่งไปแล้วหรือยังหรือว่ายังไม่เคยมีคู่เลยหรือว่ายังไงแต่ไพ่นี้ก็แปลว่าผู้หญิงเก่งได้เช่นกันเป็นผู้หญิงที่มีความสุขสบายแต่ถ้าเกิดใครที่กำลังอยากมีลูกก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ตั้งครรภ์นะครับผมแต่ก็เป็นการทำนายโดยหยาบๆนั่นเองนะครับผม เป็นผู้หญิงที่สุขสบายและบางทีผู้ชายชาวราศีสิงห์เอ้ยผู้ชายชาวราศีมังกรก็อาจจะมีสิทธิ์ ที่จะมีผู้หญิงอุปถัมภ์ในเรื่องการงานการเงินนะครับผมแต่ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าสบายอยู่แล้วแหละสำหรับผู้หญิงผู้ชายก็มีผู้หญิงคอยดูแลดอยอะไรแต่ว่ามันจะบ่งบอกถึงช่วงกลางอายุนะครับผม แล้วมันก็บ่งบอกถึง ช่วงณขณะนี้ของคุณได้ด้วยไพ่กลางอายุก็คือช่วงปัจจุบัน แล้วก็กลางอายุของคุณถ้าใครมาสู่วัยกลางคนไพ่ใบนี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับผม แล้วมาดูไพ่ใบนี้ เดทครับทำไมถึงได้เดทไพ่ใบนี้คืออนาคตถ้าใครถามว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยกำลังอยู่ในช่วงระ ช่วงอะไรระบาดคุณก็รู้ดีอยู่ในช่วงที่ผมทำนายเนี่ย จะผ่านไปได้ไหมบางคนอาจจะกังวลสำหรับชาวราศีมังกรที่ต้องกักอะไรตัวอยู่บ้านหรือว่าอะไรที่กำลังกังวลอยู่หรือมีปัญหาอะไรต่างๆนานาผมจะบอกว่าไพ่อนาคตบ่งบอกถึงว่า ความจริงมันก็รู้อยู่แล้วนะ ว่ายังไงมันก็ต้องผ่านไปให้ได้นะครับผมไพ่ใบนี้หมายถึงว่าอนาคตอนาคตอาจจะสักปีหน้าหรือยังไงไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่แต่มัน จะผ่านไปได้ครับผม ผมอาจจะบ่งบอกว่ามันจะผ่านไปได้เมื่อไหร่หรือยังไงหรือเปล่า แต่เพราะไพ่ใบนี้ก็คือ รถม้าเนี่ยคือเดท รถม้าคือเดทมันกำลังวิ่งผ่านมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็หยุดลงช้าๆ ก็คือตอนแรกมันวิ่งด้วยความเร็วสูงแล้วคนก็ตายไปจำนวนมาก คนกำลังเดือดร้อน คนกำลังมีปัญหา แต่มันมาหยุดที่ราชาคณะ ราชาคณะคืออะไร คือคนนี้เป็นคนที่สามารถหยุดเดทได้ แต่ผมไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงหยุดได้หรือยังไง เพราะคนนี้จะมีคนที่หยุดได้ อาจจะเป็นวัคซีนก็ได้ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่มาหยุดเดทเนี่ย หรือจะเป็นยังไง แต่มันจะต้องมีเหมือนกับเป็นฮีโร่คนคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นไม่ใช่คนก็ได้ที่ต้องมาหยุด อันนี้ความจริงผมบอกว่าที่ไม่ใช่คนเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่คนเนี่ยผมเรียกแทนว่าคนก็แล้วกัน จะมาหยุดเดทได้ แล้วก็แต่การที่หยุดเนี่ยต้องมีสังเวยไปมากมาย ก็อย่างที่คุณเห็นนะว่า ตั้งแต่ภัยพิบัติมาเนี่ยมันเอาอะไรไปบ้าง แล้วท้องฟ้าจะมีท้องฟ้าสีทอง กฎการเวียนว่ายตายเกิดที่ได้ท้องฟ้าสีทองเนี่ย คือท้องฟ้าสีทองจะเกิดขึ้นยามหลังจากที่มันผ่านไปแล้ว มันจะเป็นวัฏจักรว่ามาถึงท้องฟ้ายามกลางคืนเนี่ย หลังจากที่เดทมามันต้องมียามกลางวัน มันไม่มีท้องฟ้ายามกลางคืนตลอดไป มันต้องมีท้องฟ้ายามกลางวัน นี่ก็คือถ้าเกิดหากราศีมังกรคนใดประสบผล ประสบภัยพิบัติ หรือประสบอะไรอยู่ หรือความเครียด หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโลกนี้เลย แต่ว่ามีความเครียดเกิดขึ้นอยู่ หรือมีความทุกข์เรื่องอื่น หรือบางคนอาจทำธุรกิจอยู่ได้อย่างดี แต่มีความเครียด มีความทุกข์ หรือมีความกังวลเรื่องแฟน หรือมีอะไรต่างๆ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีครับผม เหมือนกับว่ามันจะจบสถานการณ์หนึ่งแล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยอีกสถานการณ์ใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมครับผม หรือบางคนอาจจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ที่เป็นอะไรใหม่ๆไปเลยนะครับผม ก็คือเข้าสู่ยุคใหม่นั่นเองนะครับผม แต่ผมจะบอกว่าการ ทำการค้าหรือว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นะครับผม หรือบางคนอาจจะคิดไว้ทำอะไรไว้บางอย่าง ซึ่งคุณรอมานานแล้ว รอจังหวะนี้ ถ้าใครที่รอจังหวะอะไรที่คุณต้องการรอมานานน่ะ จะประสบผลสำเร็จ ถ้าคุณตั้งใจไว้นะ ที่รอจังหวะอะไร ความจริงผมไม่กล้าพูดหลังจากเนี้ย แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงโลกเลยนะ เพราะว่าหลังจากเดทเนี่ย เห็นไหมว่าเดทมันควบมาเข้าผ่านเนี่ย มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปเลยนะ ซึ่งชาวราศีมังกรทำอาชีพเกี่ยวกับพวกนี้อยู่ค่อนข้างมาก นะครับผม คือเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงปฏิวัติวงการของโลกนี้ไปเลยนะ ซึ่งทั้งประเทศทั้งโลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ อืม ซึ่งราศีบางมังกรบางคนผมก็ไม่ได้ว่าพูดว่าทุกคนนะ แต่บางคน เอ่อ ต้องการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ไปเลยก็เป็นไปได้นะครับผม และไพ่สตาร์ คือผมทำนายไพ่สามใบนะครับ ปกติ แต่นี่ผมจะทำนายสี่ใบนะครับผม เพิ่งเริ่มจากตั้งแต่ เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับผม ก็ถือว่าเป็นโบนัสแถมให้พิเศษสำหรับคนที่ติดตามทำนายดวงนะครับผม ก็เนี่ยไพ่สตาร์เป็นไพ่ที่ดีมาก คือความหวังของผู้คน นิมิตใหม่ของผู้คน ต่อไปเนี่ย ถามว่าถ้าเกิดใครที่กำลังทำอาชีพที่เป็นความหวังของผู้คน เป็นแรงกระแสมวลชน เป็นกระแสความหวังของผู้คนอะไรต่างๆ หรือเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เพื่อทำเพื่อผู้คนจำนวนมาก จะได้ดีครับผม ถามว่าคงไม่ต้องเช่นนะ แต่จะเช่นให้ด้วยก็ได้ เช่น Facebook เช่นอะไรต่างๆ นานาที่เป็นธุรกิจสมัยใหม่ หรือธุรกิจอะไรที่มันแบบว่าเปลี่ยนแปลง หรือว่าบางคนทำเพื่อผู้คนจำนวนมาก อันนี้ผมสมมุติ Facebook อย่างหนึ่งนะ หรืออะไรบางอย่างที่ทำเพจทำอะไรบางอย่าง หรือบางทีก็คนทำอะไรที่มันแบบ ธุรกิจที่มันแบบ จะมาใหม่อ่ะ ใช้คำเนี้ย หรือบางคนทำอะไรที่มันเป็นสตาร์ เพราะไพ่มันก็คือสตาร์ เป็นอะไรที่มันเพื่อสื่อมวลชน อะไรที่มันใหม่ๆอ่ะ ใช้คำเนี้ย เพราะฉะนั้นถามว่า ดวงดาวก็หมายถึงความหวังได้ด้วยว่า อนาคตหรือไพ่ใบสรุปว่าราศีมังกรจะได้ดีครับผม ในอนาคตอันไกลหรืออนาคตที่ถ้าเกิดใครที่ยังวัยรุ่น ใครที่ยังมีอนาคตอีกไกล คุณจะมีสตาร์นำทาง ก็คือต่อไปเนี่ย ราศีมังกรจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว จะเป็นอะไรที่ใหม่ๆ จะเป็นอะไรที่มันแบบ เหมือนกับ ผมจะพูดนะว่าตั้งแต่โลก มาเนี่ย โลกยุคใหม่มาตั้งแต่ สองพัน อะไรเนี่ย สองพัน ยี่สิบเอ็ด เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สองพันสิบสอง หรือ สองพัน อ่า ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะ เออ ใช่ มาเป็นต้นไปเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงปฏิวัติวงการทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวงการสื่อ วงการ อ่า อาหาร วงการทุกๆวงการนะ ถ้าวงการไหนที่กำลัง ทำแบบเก่าหรือล้าหลังลงไปเรื่อยๆ หรือยิ่งแบบเป็นไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆเนี่ย จะอยู่ยากแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือความหวัง ถ้าคุณยิ่งผมจะบอกเคล็ดว่า ถ้าใครทำอะไรเพื่อเป็นหมูแบบเพื่อให้ มันจะอยู่ได้ ยาวขึ้นและมากขึ้น คือจะยิ่งถ้าเกิดคุณยิ่งให้คนอื่นมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำเงินให้กับคุณมากเท่านั้นนะครับผม เพราะไพ่ใบนี้คือเป็นดวงดาวนำทางกับผู้คนผมบอกใบ้แค่นี้นะ ก็ประมาณเท่านี้ครับ ถามว่าไพ่มันดีไหม คือ ถ้าเกิดเราไม่บอกว่านำทางผู้คนหรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนโดยใช้ไพ่ใบนี้นะ คือไพ่ใบนี้ก็เปรียบได้เสมือนว่าอนาคตคุณนะมีความหวัง หรือสรุปก็คือราศีมังกรดีนั่นเองนะครับผม อาจจะไม่ได้ทำอาชีพอะไรที่มัน เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะสำหรับราศีมังกรบางคนว่าผมทำนายโดยรวม อาจจะบางคนไม่เกี่ยวเลยก็ได้ แต่มันก็คือดี คืออนาคตมีความหวังมีอะไรต่างๆนานา และบางคนจะสู่ชีวิตที่คุณสมบูรณ์แบบหรือสิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง แบบ เขาเรียกว่า perfect อะใช้คำนี้ว่า perfect สมบูรณ์นะครับผม แต่เขาว่า perfect ก็ไม่มีอยู่จริงหรอก มันก็ต้องมีติดขัดมีอะไรบ้าง ต้องแก้ไขไปตามกระบวนการนะครับผม ก็จบไปสำหรับดวงชะตาราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็จัดเต็มเลยนะครับผม ทางผมก็เป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อ ทักไลน์ดีทาระสองห้าหกมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหกนะครับผม ผมทิ้งไลน์ดีไว้อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างใครที่ต้องการทักไลน์ดีทาระสองหก สะกดทาระสองห้าหกนะครับผม T A R U S สองห้าหกนะครับผม ก็กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมผมทิ้งไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็เข้าใจตรงกันนะครับผมมีดูลายมือพี่ซีสองอย่างหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ผม อ่าก็ติดต่อทักมาผมนะครับถ้าต้องการจะดูก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาค่าครูหรือรายละเอียดยังไงก็ทักสอบถามเข้ามานะครับผมผมส่งรายละเอียดไปให้ นะครับผมก็อ่าเวลาที่สอบถามเข้ามาเนี่ยผมต้องสอบถามเข้ามานะครับไม่งั้นผมจะไม่รู้ถ้าแอดเข้ามาเป็นเพื่อนของผมถ้าแอดเข้ามาเป็นเพื่อนเฉยๆเนี่ยบางทีผมอาจจะไม่รู้นะครับผม ก็ทักเข้ามาด้วยแล้วก็ ผมส่งรายละเอียดให้ไปก็ บางคนถ้าทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์หาหาไปหาคุณนะครับผมก็บางท่านจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปจากผม ก็ วิธีการดู ผมไม่พิมพ์ ดูเวลาดูนี่ผมไม่พิมพ์ไปหาคุณนะผมไม่อัดเสียงส่งไปหาคุณนะผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ก็เป็นหมอดูส่วนตัวเป็นหมอดูที่ดูให้คุณแบบจริงจังเป็นหมอดูให้คุณเป็นหมอดูที่แก้ปัญหาให้คุณแบบตรงๆสดๆกันผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นหมอดูส่วนตัวให้คุณ แบบให้ผมเป็นหมอดูส่วนตัวเป็นหมอดูเป็นโค้ชจริงๆจังๆให้กับคุณไปเลยนะครับผม ใครที่ดูกับผมนะครับจะรู้ว่าผมเต็มที่และจริงจังแค่ไหนนะครับผมเต็มที่กับปัญหาของคุณแค่ไหนคนนี้ดูกับผมก็จะรู้นะครับผมก็ อ่า เอ่อนี่คือวิธีดูแบบออนไลน์นะครับผม ส่วน ดูแบบออนไลน์นะครับผมจะแจ้งก่อนว่าเหมาะสำหรับคนที่บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ต่างประเทศหรือไม่สะดวกจะมานะครับผม ก็มีหลายคนก็แก้ปัญหาไปได้หลายคนมากแล้วที่มาดูกับผมว่าจะเป็นโค้ช หรือว่าจะเป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทยเป็น อ่า เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือบางทีเป็นศิลปินดาราแล้วก็เป็น อ่าเป็น เจ้าของธุรกิจเป็นหลายคนนะครับผม หรือบางคนอาจจะเป็นอ่าผู้จัดการหรือหลายคนนะครับผมบางคนก็เป็นผู้คนที่ติดหนี้มาก่อนหรือบางคนก็หลายคนนะครับผม ก็ได้รับการการันตีผมในทางที่ดีหลายคนมากแล้ว ดูกับผมชีวิตต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับผม แต่สโลแกนยังไงก็คือชีวิตถ้าคุณมาดูกับผมแล้วชีวิตของคุณต้องพัฒนาในทางที่ดีขึ้นมีวิธีหนึ่งก็คือดูแบบ วี ไอ พี นะครับผมที่สำนักงานมีลายมือไพ่ซีโง่เฮงตัวเลขก็จัดเต็มสี่แบบกันไปเลยที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี นะครับผมก็มาดูกับผมก็หลายคนนะครับผมอาคารตุกาจากต่างประเทศ ซี อี โอ ผู้จัดการธนาคารหรือบางคนก็เป็นคนที่มีฐานะบุคคลสำคัญต่างๆมากมายนะครับผมก็แบบที่ วี ไอ พี นะครับผมที่สำนักงาน ก็แล้วก็แบบธรรมดาที่สำนักงานก็คือมีดูไพ่ซีลายมือจำกัดไปที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม ก็นี่คือดูแบบ วี ไอ พี กับที่แบบธรรมดานะครับผม ก็ แล้วแต่ท่านจะจะสะดวกแบบไหนนะครับผมก็ดูผมต้องพัฒนาในทางที่ดีขึ้นนะครับผมก็แล้วแต่แรงใจที่จะเตรียมมาว่ามากหรือน้อยแค่ไหนนะครับผมถ้ามากคุณจะมีการพัฒนาตัวเองในทางที่มากถ้าน้อยก็อาจจะตามลำดับนะครับผม ก็สำหรับใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วผมจะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe นะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็วันนี้ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับผมเชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนก็สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ